สุดยอดมาก สุดยอดมาก สวัสดีจ้า มาแล้วจ้า มาแล้วจ้าเพื่อนๆ จะยำถั่วพลูกิน นึกว่าน้อยเนี่ย แกะมาได้ตั้งเยอะ อันนี้เอาไว้กินน้ำพริกกะปิ แกะมากินคนเดียวเนาะ นี่เตรียมไว้เรียบร้อยแล้วนะคะ จะยำถั่วพลู ลวกกุ้งอยู่นะคะ ไม่มีหมูบด ไม่ใส่ ไม่มีก็ไม่ใส่ ใส่เท่าที่มี ลวกกุ้งก่อน ระหว่างที่ลวกกุ้งก็มาหั่นถั่วพลูกันนะคะ ได้เยอะอยู่นะ นึกว่าได้นิดหน่อย ยำกินคนเดียว เวลาไม่มีนู่นยาย เวลาไม่มีนู่นยายเอาไอ้นั่นมายำ เรียกว่าอะไรนะ หญ้าตั๊กแตน ก็คล้ายๆอยู่นะ ตอนแรกว่าจะตำน้ำพริกกะปิพอดี ผมมาเปิดดูมันเยอะก็เลยยำกินก่อน น้ำพริกกะปิเอาไว้ทีหลัง มาทำการยำกัน อันนี้ยายละลายน้ำตาลปี๊บ น้ำตาลมะพร้าว ต้มในน้ำอุ่นนะคะ น้ำปลา มะนาว เพื่อนๆเลย เป็นตาแสบแท้ ไม่ได้กินนานแล้ว เอาให้มันจี๊ดจ๊าดเลย ใส่ไปเลย มะนาวแช่แข็งนะเนี่ย น้ำพริกเผา อันนี้ก็กะทินะคะ กะทิผง ยายมาละลาย เอามาละลายในน้ำอุ่น เพื่อนเอ้ย เดี๋ยวละลายก่อน อู้ อร่อยเพื่อนๆ สุดยอด อร่อย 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 เพื่อนเอ้ย นานๆได้กินที ถ้าใส่หมูบดไปด้วยยิ่งอร่อย ไม่มีหมูบด มีแค่นี้ก็เอาแค่นี้แหละ ต่างแดนเอาอะไรมากมาย <laughs> หมูบดมีอยู่ อยู่ในตู้แช่แข็ง มันไม่ทันกิน โอ้ย ชิมก่อน สุดยอด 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 สุดยอดมาก สุดยอดมาก เสียดายเด้ เก็บได้นานแค่ไหน อีกอันหนึ่งนะ เก็บได้นานแค่ไหนเพื่อนๆ อยากยำกินอีกรอบหนึ่งอะ เมื่อกี้เอาออกไปสองอัน กลัวมันไม่อิ่ม เนี่ยมันเก็บได้นานแค่ไหน อยากยำกินอีก นี่เพื่อน โอ้ย แซ่บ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  มาเด้อ กินกัน ไปกินข้างนอกดีกว่า สวัสดีจ้า มาแล้วจ้า มาแล้วจ้าเพื่อนๆ มา <laughs> ใส่เสื้อมาตัวเดียว รีบไปเอาเสื้อมาใหม่ หนาว เออ อยู่ในร่มหนาว โอ้ย เพื่อนๆเอ้ย ไปรีบกิน เดี๋ยวอาหารยายเย็นก่อน ยายตั้งกล้องอยู่ไกลหน่อยนะ อยากให้เห็นวิว อร่อยมากเพื่อนๆ ทำมั่วๆนะเนี่ย ที่เหลือนั้นเอาไว้ยำอีก รีบใช้ รีบใช้เนี่ย ก่อนที่เขาจะร่วง อร่อยจริงๆ คุณพ่อ หวานๆ เปรี้ยวๆ มันๆ สุดยอด บรรยากาศก็ให้ กินกระเทียมปาง <laughs> โอ้ย อร่อยมากเลยนะ มองเห็นหรือเปล่าไม่รู้ โอ้ย ตอนจะหมดแล้ว ตอนจะหมดแล้วขยับกล้องมาไกลๆ <laughs> หนาวไม่หนาว ข้าวเย็นหมดแล้วอะ พอดีเลยแบบนี้ เมื่อกี้ยายกลัวไม่อิ่ม ยายไปเอามาจากอีกห่อหนึ่ง สองฝัก ถั่วพลูนะ เปรี้ยวๆหวานๆมันๆอร่อย วันก่อนไม่มีถั่วพลู ยายยำยาตั๊กแตน ก็โอเคอยู่นะ เหลือแต่กุ้ง กุ้งยังไม่อยากกินเลย เอาไว้ให้มันเข้าเนื้อก่อน <laughs> เหมือนอร่อย กุ้งไม่อร่อยเลย <laughs> จริงๆต้องตัดอย่างนี้ ชิ้นอย่างเล็ก หั่นเป็นชิ้นเล็กๆอย่างนี้ มันจะได้เข้าเนื้อเนาะ แต่ว่ามันดูไม่สวยงามอีกเนาะ น่ะ ยำให้มันอย่างเงี้ย เพื่อนๆเนอะ อุตส่าห์ไม่กินน้ำนะ กลัวมันอิ่ม กลัวมันไม่อร่อย เหมือนเดิม ข้าว เดี๋ยว ไปเพื่อนๆ แค่นี้แหละ อร่อยมากเลย ลองทำตามยายดูเด้อ อร่อยมากเลย ทำเล่นๆนะ ไม่น่าเชื่อว่ามันจะอร่อย มีหมูบด ใส่หมูบดไปด้วย โอ้ย สุดยอด โอ้ย แบบบรรยากาศฟินนะว่าทำอะไรกินมาอีกนะ กินอะไรอีกเนาะนี่ ฟินแท้ บรรยากาศฟินมากๆเลย เนาะ <laughs> ไป แค่นี้เลยเพื่อนๆ อยากกินอะไรดูดิ ถ่ายรูปก่อนถ่ายรูปอะไรล่ะโอ้ยของหมดแล้วอยากถ่ายรูป <laughs> เอารูปไปใส่โปรไฟล์ <laughs> อาหารหมดแล้วถ่ายรูปสวยจริงๆเลยนะคุณเพื่อนโอ้ยวันหลังขยับมานั่งทางนี้ดีกว่า เออเนาะเออบังดอกไม้หมด ขยับมานั่งทางนี้อย่างนี้อย่างนี้จะกินข้าวอย่างนี้อย่างนี้โอ้ยเนาะ